อุ้ยเฮีย
สวย
หน้าพาราไดซ์นนหน้าพาราไดซ์ สวยสวยหมดนน
โอ้โห หมดเลย อ่ะ ขึ้นเลยนะ สวย ไม่รู้อ่ะ นนว่ามันสนุกนะ
มันกดดันตัวเองอะใช่แต่มันสนุกไงแต่กดดันตัวเองอยู่ ไม่มีตัวยัดนน เคลียร์ละ
เอา
อุ้ยเฮีย เกือบแตกนน พี่หายาก่อนนะ
ไม่พี่ มันเอาละ
ได้ มาแล้วนนมาแล้ว
Watch out!
สวยนนสวย
บนอีกตัว
นนพี่ขอยาหน่อย
ยาอ่ะแค่นี้นะ
โอเคโอ้โหชิบหายแล้วเฮ้ย
นู่นไง ยาบนนี้
Watch out!
นนพี่ปั๊มยาแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งเข้านะ เฮียสเต็ปมันดีมากเลยตัวเมื่อกี้ เกือบแตก
มาแล้วมีตัวดันมาแล้ว ซ้ายมือเนี่ยพี่
โอเคครับ
เงียบจังวะน่ากลัว
เออมันนิ่งว่ะเฮียไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่เงียบแล้วได้ยินแล้ว สองตัวขึ้น
ข้างนอกข้างนอกนน หมด
สวย King of Bootcamp อ่ะ
อะไรครับเนี่ย ที่เข้าไปปั๊มยากันนะ ยิงไม่ทันนนนะเมื่อกี้
เห็นก่อนเนี่ยใครเห็นก่อนก็ได้เปรียบ
ใครเห็นก่อนได้ แต่ดีแล้วแหละถ้ายิงได้ก็คือเรารอดอะ
นั่นแหละถือกระทะเดินมาด้วย
อ๋อบอท
ไอ้ตรงนี้ก็มีใน
Enemies ahead!
ตรงไอ้ที่แตกหักอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยคองโยนใส่พี่ โอ้โหเลือดกูไอ้สัตว์เอ้ย
ผมไม่น็อก
ลดลงเต็มเลย
ตรงนี้ก็ไม่ได้ ไปนี้ก็เสียวหลังยิงอีก
โหเต็มเลยนนหน้าพี่
ไม่มันยกในข้างนอกพี่ สวย
หน้าพาราไดซ์นนหน้าพาราไดซ์ สวยสวยหมดนน
โอ้โห ไม่ทันเลยครับ ไอตัวเหลืองๆเนี่ยโอ้โหโดนไล่ยิงจนวิ่งอ้อมหาย
เออพี่เห็นมันวิ่งหานนท์ไงเลยยิงได้เมื่อกี้
ไหนแบบๆตรงนี้
Watch out!
แบบๆนี่ไงมีคนยิงด้วย
อ้าวนอกเฉย
แม่งขาดเป็นสุดท้าย
หลบหลังต้นไม้แล้วนนท์
กระสุนหมดพอดีเลย หลังต้นไม้หรือหลังหินพี่
หลังต้นไม้ที่เรายิงน็อกไว้ไง ตายเลยนนท์
หมดเหรอหมดใช่ไหม
ใช่หมดแล้วสองตัว เห็นในคลิป TikTok ไหมยิงตั้งหลายนัดแล้วไอ้คนลาดนัดเดียว แม่งเอาระเบิดโยนกันอีก วัน นนท์หน้าเรามาแล้ว
บนหัว งูแล้วเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ยโอ้ยตัวดิจิตอลดิจิตอล
เฮ้ย
เดี๋ยว ตรงนี้
ได้อยู่ได้ อ๋อปุ่มกดชุบไม่ขึ้นนนท์ อ๋อ
เดินห่างเดินห่างได้ไหมได้ยัง
โอเคได้แล้ว
รับ โอ้โอ้โอ้น่า
สวย
ดึงยากครับ ตัวมันเรืองแสงมองไม่เห็น อุ้ย
อุ้ย
มันไปช่วยเพื่อนเออต้องอย่างนั้น รักเพื่อนรักเพื่อน น่าจะหลังหิน เฮ้ยเออ
วงมาแล้วนนท์
เฮ้ยพี่ จะรอดเปล่าวะต้องรอดต้อง โหนอนอยู่เจ็บมากเลยอะพี่ไม้เข้าวงก่อนเลยก็ได้
โอเค ได้ได้ได้
เดี๋ยว เฮ้ยได้อยู่นะ เล่นเลยเล่นเลยเนี่ยมันเหลือตัวเดียวละพี่ไปเล่นเลย ได้ยินเสียงใช่ปะ ตัวเดียวนะ สวย
อะไรครับเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมือสั่นหมดไอ้เหี้ย
มันมองไม่เห็นยิงมั่วมั่วแต่โดนอยู่โดน
โคตรเก่งมันนอนรอยิงพี่แล้วเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย